มึงทำอะไรอ่ะฮะ ทำอะไร อังเด กลับบ้านเหรอ ไอ้ จะขึ้นมาทำไม ไม่ต้องขึ้นมา เดี๋ยวโดนเตะ ลงไปลงไป เออลงไปเลย กูก็กลัวมึงเป็นเหมือนกันนะเว้ยอังเด ไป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  แหมจะเข้ามาในบ้านเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน กลับไปละ